นั่นไง ไปครับเจ้ากระเทาลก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  ไม่ต้องส่งไม่ส่งหมายเดียวเจ้ากระเทาลกเจ้ากระเทาลกเจ้ากระเทาลก คู่ชกปลาช่อนนาแม่เล็กใหญ่เก็บได้หมดนะครับ เจ้ากระเทาลกอ่ะ เนี่ยครับเห็นไหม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  ชั่วโมงนี้ต้องมาแล้วขนาด 3.5 ครับน้ำหนัก อะไรวะ 6.5 กรัมเดี๋ยวตีเหยื่อตัวเองจำไม่ได้เลยเทาลกโอเคครับผมฝากผลงานด้วย ต้องมาแล้วครับ ใส่ปลาช่อนนา เล็กๆสเปคช่อนนา สุดยอดครับผม ต้องส่ง ลงลึก เท้าลกตัวเดิม นะครับสีเขียว ไม่ต้องส่ง เดี๋ยวลงลึก เป็นกระเช้าลกนะครับผม ขนาด 3.5 ครับเหมาะมากครับ กับปลาช่อนไทยปลาช่อนนา โอเคครับผมฝากผลงานด้วยไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก ต้องจัดแล้วล่ะ สุดยอดครับ ลก ปลานา ใสมาโหลานโหลานทั้งนั้นเลย ของคู่กันครับ กับปลาช่อนนา นิวกระเทาลก สีเขียวเหมือนเดิม ช่อนนา ไซส์เนี้ยกำลังสวยเลยขนาดเหยื่อกำลังเหมาะกับช่อนนา ต้องลองครับถึงจะรู้ ไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงลึก บายเอกกระเทาลก นั่นไง
อยู่
อยู่ไหมครับ อยู่ครับ อยู่ครับ เสร็จนะอ้นจนได้กระเทาลกสีน้ำเงินตัวเดิม
ตียัดขนาดนี้ <laughs> ขัดก็ไม่ได้พูดไงแล้วนะ อย่าหลุดนะลูก <laughs> โอ้ติดตะขอบน ทะลุตาเลยนะเอก ไปสวยนะครับ
ครบเซตครับ3แต้ม สีเดียวกับเท้าลก
กระทะลกสีน้ำเงินครับ
ใช่ไหม
สีแล้ว
สี
แต่อีกคลิปหนึ่งไม่ได้ถ่าย
โอเคครับผม
แต่ผมถ่ายรูปไว้อยู่ สวยๆเลย
โอเคครับผมไม่ต้องส่งเดี๋ยวลงเลยครับ ผลงานของน้าอ้นครับผมมาถึงมาจากสระบุรีมาถึงฉะเชิงเทราครับ
อย่าส่งนานนะ
<laughs>
แนะนำเลย
โอเคครับผม
ส่งนาน
เยี่ยมเลยครับ